สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ adpok ก็จะมารีวิวสเปคคอมนะครับที่ใช้ ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี แรม สิบหก นะครับมาดูกันว่าจะเล่นเกม FiveM ได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับมาดูกราฟิกกันปรับที่ Full เอช ดี นะครับแล้วก็ Normal นะ แต่ถ้าผมแนะนำให้ปิดเงาจะลื่นกว่านะงั้นผมขออนุญาตปิดเงาแล้วกันนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสเปคคอมในวันนี้นะ frame rate มันจะได้สูงๆนี่เนี่ย ไปครับขึ้นมาจากหกสิบขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบเฟรมแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะไปเหมืองกันแล้วกัน นะครับ ผู้ใดวะ นะครับ frame rate หกสิบเฟรม เป็นสเปคคอมเผื่อโตนะครับมีกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่า แรมอาจจะกินเยอะไปหน่อย นะครับเวลาแบบโหลดชงโหลดฉากเพราะว่า ตัวเนี้ยพอมันมีการ์ดจอในตัว ซี พี ยู มันจะแบ่งแรมไปให้แรมการ์ดจอในตัว ซี พี ยู นะครับ ไป แต่บอกเลยว่าสเปคนี้อยู่กันได้อีกยาวนะครับใครชื่นชอบ Ryzen นะถือว่าสเปคนี้ น่าสนใจอนาคตถ้ามีงบหน่อยก็ซื้อการ์ดจอมาใส่ combo กันก็สามารถจับคู่การ์ดจอได้อย่าง สบายๆจับคู่ได้หลายรุ่นเลยนะครับเพราะตัว ซี พี ยู เองเนี่ยมันมีตั้ง หก core สิบสอง thread นะครับ เท่ากันกับตัว ไอ ห้า Ryzen ห้า เลย core และ thread เยอะครับผมเพียงพอต่อการลุยเกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆนะครับแล้วแค่ใส่การ์ดจอแรงๆสักใบนี่คือ อยู่ได้อีกยาวเลย นี่ ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับเป็นสเปคคอมเผื่อโตจริงๆสเปคนี้ ยังไม่ต้องไปเล่นเกมก็ได้หรือว่าจะทำงานทั่วไปก็ได้อยู่นะ เล่นลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ตัว Ryzen อยากได้เป็น ไอ สาม กับการ์ดจอแยกก็แจ้ง adpok ได้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะแต่ถ้าใครเป็นสาวก Ryzen สาวก เอ เอ็ม ดี รหัส G นะครับสเปคนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย ดู โอ้แรมเครื่องครับผมกินไป สิบห้าจุดเก้า กิกนะกินไปเยอะพอสมควรเลย แต่ก็ยังเล่นลื่นไหลอยู่นะเดี๋ยวเราไป ดูที่เหมืองกันครับว่าจะ เหลือประมาณกี่เฟรม อู้เบรกเบรกเออ โอ้โหเบรกไม่อยู่ดีไม่ตาย อุ้ยหมานินมังกร ไปครับ เอ้ย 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 เอาเสาไฟล้มได้ไงนี่ โอ้ยน้ำมันจะหมดแล้ว นะครับไปที่เมืองนะเจ็ดสิบเฟรม มาดูกันอ๋ออีกแล้ว <laughs> โอ้โหสู้ชีวิตจัด ไปดูที่เหมืองกันครับคนฟาร์มกันเยอะหรือเปล่าฟู นี่ คนฟาร์มก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ อ่าอยู่ที่เหมืองนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวโอ้โหสภาพกู สู้ชีวิตสุดๆ เดี๋ยวผม กล้องสว่างไปไหม อ่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปลง TikTok แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เราจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้แหละ
ครับครับผมผมก็
ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ดูกันได้เลยนะครับ มาดูเบื้องหลังการถ่าย TikTok ด้วยคลิปนี้คือลงยาวๆนะ เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงน้องอีฟดีกว่า นะครับ หาทำเลก่อน เฮ้ยเราวิ่งเลยวิ่ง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 โอเค เดี๋ยวผมหาออกโปรแกรมก่อน สมมติกินแรมเยอะแปลกๆ มีโปรแกรมอะไรกินแรมเยอะแปลกๆไหม ขอไล่ดูก่อนนะ ก็ไม่นะ เกม FiveM ตอนนี้กินแรมเอาสิบ สิบกิกโอ้โหเต็มพอดีครับตัวเครื่องก็กินแรมไปประมาณ สี่ถึงห้า กิก <laughs> กินแรมเยอะจัด อ่าต่อต่อต่อ อ่ะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บแล้วไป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  ถ้าใคร สนใจนะครับอยากประกอบคอมจัดสเปคคอมก็ ทักมาหา adpok ได้เลยนะครับ มีทุกสเปคมีทุกงบประมาณนะอยากได้แบบไหน จัดให้ได้หมดเลยโอ้ยดิฟดิฟดิฟ รถจะพังแล้วปะเนี่ย ไปครับ ฟิวฟิว ไปอยู่เลเวลนี้ frame rate น่าจะไม่ถึงหกสิบอ่ะน่าจะเหลือสักประมาณ สามสิบ เฟรม สี่สิบ เฟรมประมาณเนี้ยนะแล้วคนเยอะๆแล้วก็สเปคนี้ยังไม่เหมาะกับการทำ story แบบจริงจังนะครับแล้วก็ยังไม่เหมาะกับการ ทำงานดำ นะ ใครที่แบบจริงจังงานดำหรือว่าจริงจัง story ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว คอมที่มีการ์ดจอแยกนะครับมันจะจะเสถียรกว่า แต่นี้ก็เล่นได้สบายครับผมอนาคตเข้าไปซื้อการ์ดจออย่างต่ำสักหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti มาใส่ก็สบายแล้ว อ่ะ ที่เลเวลนะครับเหลือประมาณห้าสิบเฟรม จริงๆปรับการตั้งค่าให้เป็นความละเอียดที่ เอช ดี ก็ได้นะครับมันจะลื่นกว่านี้ อ่ะผมจะปรับให้ดู อุ้ย ขาว นี่ครับจากประมาณห้าสิบหกสิบเฟรมนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ ความละเอียดเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับป้าง ป้างโอ้นึกถึงคุณป้างเลยนะครับนี่ครับแปดสิบเฟรมขึ้นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมได้เลยนะครับเห็นไหม อันเนี้ยอันนี้คือการตั้งค่าที่เหมาะสมกับสเปคนี้มากๆนะครับเห็นไหม frame rate พุ่งขึ้นแปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมได้เลยนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะสเปค ถ้าผมแนะนำนะนี่ปรับเป็นนี่แหละความละเอียดที่ เอช ดี แล้วก็ Very Low ปิดเงาจะเหมาะสมกับสเปคนี้มากๆเลย โอเคครับประมาณนี้แล้วกันส่วน พับจี นะครับสเปคนี้ มันได้ไหมสเปคนี้เหรอสเปคนี้ก็นั่นแหละครับปรับเป็น เอช ดี แล้วก็ปรับ Very Low มันจะพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าใครจริงจังก็แนะนำเก็บงบเพิ่มไปหน่อยไปเอาสเปคที่มีการ์ดจอแยกนะครับประมาณนี้ละกัน